ครับพี่น้องมื้อนี้สิพามาเบิ่ง หมากเขียบหรือว่าน้อยหน่าบ้านเฮาครับ กำลังออกลูกใกล้แก่แล้วครับบางลูกก็แก่ มีทั้งลูกใหญ่ลูกน้อยสลับกันไปครับ ครับ ก็ดกครับปีนี้ดก เขียบดกดีครับ เต็มต้นเลยครับ กำลังตาตีพอดี บ้านเฮาเอิ้นหมากเขียบ หรือว่าน้อยหน่านะครับ มื้อนี้ก็สิมาเก็บไว้ ครับมันแก่แล้ว ปลูกไว้สองปีครับได้กินโอ้ หน่วยนี้ แก่แล้วครับ หมากเขียบหนังนะครับนี่หมากเขียบหนัง พันธุ์สีทองแซ่บครับปีที่แล้วได้กินแล้วครั้งหนึ่งครับรุ่นหนึ่ง เดี๋ยวก็สิมาตัดกันครับวันนี้ ลูกได้สุกก็สิตัด ลูกนี้พอตัดแล้วครับ พอตัดแล้ว ครับ อืม หน่วยนี้ก็สุกแล้วครับมันจะสูงแท้ล่ะ สิเดี๋ยวบันไดมาขึ้นได้ป่ะเนี่ย นี่ครับ พอบิดแล้ว อันนี้บ้านใน ตาตี อันนี้ตาตีแล้ว ครับนี่อีกต้นหนึ่งครับต้นนี้อยู่หลังบ้าน มะเขียบหนังคือกันครับดก ดกเอ่อทุกปีจะเป็นเพียแป้งเต็มไปหมดนะครับมานี่ ปีนี้ฝนตกต่อเนื่อง เพียแป้งก็เลยบ่ค่อยมีแต่หน่วยบ่ค่อยใหญ่ บ่ได้ตัดแต่งกิ่งครับ เริ่มตาตีละเริ่ม เริ่มแก่คักแล้วครับ หน่วยน้อย หน่วยใหญ่ปานกลางแล้วครับ สลับกันไป ครับ หลังจากเก็บลูกแล้วก็สิ ตัดแต่งกิ่งนะครับ ลูกสิได้ยังไง โอ้ ปีนี้ได้กินหลายอยู่ครับงาม ก็พอได้กินอยู่ครับพี่น้อง หมากเขียบหรือบักน้อยหน่านะครับ ผลไม้ตามฤดูกาล นะครับปีนี้ฝนดีครับ ฝนตกต่อเนื่องแต่ตกบ่หนัก มันก็เลยบ่มีเพลี้ยแป้ง ทุกปีเพลี้ยแป้งขาวเต็มไปหมดครับ ปีนี้ก็พอได้กินอยู่ ครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ